ชุดแต่งแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียง 49,000 บาทกับรุ่น XLS ได้อะไรบ้าง มาดูกันค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกชุดแต่งแบบ Raptor ค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าทรง Raptor พร้อมไฟ 3 จุด แบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างลูกค้าได้ครอบไฟหน้าครบเซตเลยนะคะ ด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ ได้ ชุดกันชนหน้าแบบ Raptor ค่ะ พร้อมไฟตัดหมอกมาให้ด้วย แบบนี้เลย สกู๊ปนะคะ จะเป็นสกู๊ปทรงเดียวกับ Raptor เช่นกันค่ะ ดูภายนอกแทบแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าคันนี้เป็นรุ่น XLS ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 49,000 บาท จบได้ชุดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูต่อที่ด้านข้างกันนะคะ ว่าลูกค้าเลือกล้อแม็กสไตล์ไหน ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกลายแบบนี้เลยค่ะ ลายนี้เป็นลายฮิตสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 18 ค่ะ ยางเป็นยางซูแม็กไทค่ะ เป็นยาง AT นะคะ วิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระค่ะ ด้านบนนะคะ ซุ้มล้อแบบ Raptor ค่ะ นี่ หล่อลงตัวไปเลยค่ะวันคันนี้ ด้านข้างนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ติดแก้มข้างเพิ่มค่ะทำให้รถมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ กระจกมองข้างเดิมนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถลูกค้าเลือกครอบกระจกมองข้างมาด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเบ้ารองมือเช่นเดิมค่ะ ช่วยกันรอยนะคะ แล้วก็ detail เพิ่มอีกนิดนึงก็คือลูกค้าติดเบ้ามือจับด้วยค่ะ ข้อมือจับแบบนี้แบบนี้เลยค่ะ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ลูกค้าเลือกลายสติกเกอร์ ที่เขียนคำว่า Ranger ค่ะ แบบนี้เลย ส่วนด้านหลังนะคะ ลูกค้าอัปเกรดเป็นไฟท้าย LED ค่ะได้เป็นไฟท้ายตัวท็อปแบบนี้เลยนะคะ พร้อมครอบไฟท้ายแบบนี้ค่ะ ทำให้รถมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ด้านล่างนะคะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กค่ะ พร้อมห่วงลากจูงแบบนี้เลย นี่ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวเชียร์พามาดูกันที่ภายในนะคะ ว่าลูกค้าจะ แต่งอะไรเพิ่มบ้าง นี่ค่ะตาเดนลูกค้าเลือกอัปเกรดจากเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ จะได้แบบนี้เลย เบาะหนังอันนี้ลูกค้าสามารถเลือก แบบเลือกสีเลือกลายได้ที่ลูกค้าต้องการจะปักบนหนังนะคะ ลูกค้าก็ต้องการเดินด้ายเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดด้วยสีส้มแถบนี้ แล้วก็ปักคำว่า Raptor ด้านตรงแผงประตูนะคะ อันนี้เชก็จะหุ้มเพิ่มไปให้ด้วยจะได้หุ้มหนังที่แผงประตูค่ะ พร้อมเดินด้ายสีส้มด้วยค่ะ เดี๋ยวพามาดู detail เบาะหนังด้านหลังนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ งานเบาะหนังเรียกว่าเนียนกริบเลยค่ะ เดินด้ายสีส้ม โดดเด่นสุดๆไปเลย นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคันนี้จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวรถคันนี้ค่ะ XLS นะคะ ดูภายนอกแทบดูไม่ออกเลยค่ะ ว่าเป็นรุ่นนี้นะคะ แต่งได้เหมือน Raptor สุดๆไปเลยค่ะ อย่างที่เชิญแจ้งนะคะ ชุดแต่งแบบนี้ ดาวเริ่มต้นที่ 49,000 บาท ฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้เชียร์ขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะพามารีวิวรถแต่งแบบไหนอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เชียร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเชียร์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างนะคะ สงสัยสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทร 095-224-6549 ค่ะ หรือ add LINE ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ